นะรู้สึกเป็นข่าวเยอะมากสำหรับ ลุงสำหรับป้านะครับเรื่องทนาย ทุกคนคงทราบข่าวแล้วเนาะคงรู้จากชื่อทนายกันหมดแล้ว นะเมื่อวานเพราะว่าหลายคนเอาไป เช็คประวัติเช็คอะไรนะครับในความรู้สึกของผม ผมยังมองว่าเป็นทนายที่ดีที่สุดเท่าที่มีมานะบอกตรงๆอย่างนี้นะครับ นะเป็นทนายที่ดีที่สุดเท่าที่มีมานะครับเท่าที่เราได้พูดคุยนะครับได้พูดคุยได้ อะไรเนี่ยครับมันฟังดูแล้วมันยังดี นะครับที่ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาไม่ดีหรอกครับมันมีข้อบกพร่องมีอะไร มันก็มีนะครับแม้แต่กระทั่งผมคุยกับลุงเหมือนกันนะครับทนายก่อนๆแต่นี่ก็ถือว่าเราดีที่สุดเราอาจจะไม่ดีที่สุดในประเทศหรอกครับ นะแต่ว่ามันเป็น คือท่านอื่นๆท่านไม่ได้เป็นทนายที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับทุกท่านครับ โอ้ดูแลตัวเองนะครับพี่นะครับคุณมนเทียนนะครับ ทนายมีแค่นั้นจริงๆทนายที่ได้รับการแต่งตั้งก็คือทนายพินิจนะครับท่านเดียว นะนอกนั้นก็เป็นทนายที่ร่วมงานนะครับก็คงไม่ได้เปิดทนายคงไม่ได้เปิดทีมงานโน่นนี่นั่นคงไม่ได้เปิดหรอกครับ นะ ทนายก็คือที่แต่งตั้งก็มีทนาย พินิจนะครับแค่นั้นนะครับ ได้พูดได้สัมผัสได้พูดคุยกันนะครับ ความรู้สึกว่าทนายคนนี้ใช้ได้นะ ท่านเมื่อวานเห็นขุดกันขึ้นมาเรื่องเคยทำคดี King Power ทำคดีทนายตั้มอะไรก็แล้วแต่ นะครับท่านให้ถ้ามองแบบผมนะครับ ถ้าทนายไม่เก่งจริงทนายตั้มไม่เอามาหรอก เพื่อนฝูงเขาเยอะแยะ ทนายที่ดูแลนะครับคดีของทนายตั้มมีกี่คนละ2 คน นะครับทนายหนึ่งก็ทนายอะไรอะครับที่ตรงๆที่ออกทีวีเก่งมากนั่นนะครับเรียกทนายอะไรนะ เกี่ยว ทนายอีกคนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ นะครับอยากเห็นผมยังเคยคุยแหมอยากได้ทนายคนนี้มาทำคดีลุงจังเลยทนายปากเกียวอะนะครับคำพูดแล้วเขาพูดมันได้ใจนะครับจริงๆบางครั้งมันไม่รู้หรอกครับว่าการทำคดีจะแพ้จะชนะ ทนายสายหยุด นะครับทนายสายหยุดนี่แหละนะครับเป็นทนายคนหนึ่ง นะครับทนายสายหยุดกับทนายพินิจเนี่ยมองว่าไม่ เก่งทั้งคู่นะครับแต่ทนายสายหยุดก็ไปดูคดี นะครับเรื่องของทนายตั้มอยู่ด้วยก็รู้อยู่ว่าเขาไปออกทีวีก็รู้อยู่แต่เขา ถ้าเขาออกเวลาเขาพูดนะครับ มันได้ใจคนดูนะครับเขาพูดแบบตรงไปตรงมาพูดแบบจริงใจอะครับ บอกตรงๆทนายพินิจก็เหมือนกันเท่าที่พูดคุยผมยังเคยพูดเลยนะครับว่าเสียดายเนาะเราไม่เจอกันตั้งแต่ต้น เขาน่าจะเป็นคนตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับว่าความมานะครับมันจะได้เห็น มันจะได้ชัดเจน นี่เราคุยนะครับวันนี้มันไม่มีหรอกคือไม่มีอะไรปิดบังแล้วนะครับป้าก็เปิดเผย หมดแล้วว่าใครคือทนายนะครับแต่ทีมงานเนี่ยนะครับคงไม่ได้เปิดเผย ทนายไม่ได้มีทีมงานหรอกครับแต่อาจจะมีคนเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเยอะนิดนึง ป้าจิ๊บสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณกัญจนานะครับสิงห์ธรรมสวัสดีนะครับคุณสุจิตรานะครับคุณพี่ตันยงพิกุลนะครับสวัสดีนะครับ คุณทวินทองเนี่ยผมบอกกับป้าแตน นะครับตอนนี้นะครับทุกอย่างมันน่าจะดีหมดแล้ว ยังเหลือแต่เวรกับกรรมนี่แหละครับ นะครับผมว่ามีความหวังนะครับคนอื่นจะมีความหวังไม่มีความหวังไม่รู้ผมยังมีความเชื่อว่า มันเป็นไปได้ครับนะเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับชนตรงๆประมาณนั้นถ้าพูดนะ ไม่มีเรื่องไปอ้อมค้อมนะครับ ไม่เอามาพูดนั่นก็แล้วกันนะครับแต่ว่าความรู้สึกเราดีขึ้นนะแม้แต่ครั้งที่แล้วอ่ะผมเคยคุยกับลุงก่อนจะไปศาล ถ้าแบบนี้นะลุงติดคุกนะผมบอกเงี้ยครับ ติดจริงๆ นะแต่เที่ยวนี้นะครับผมพูดหลายๆครั้งนะครับน้องปอนที่ตัดไปนะครับผมมีความหวังนะครับ ผมอาจจะชมว่าทนายผมยอมรับว่าทนายเก่ง นะครับ ก็ยังมองว่าผมก็ยังมองว่าจะมีข่าวทางลบโน่นนี่นั่นมาออกอะไรออกมาดึงออกมา ผมยังเชื่อมั่นนะครับในตัวผมเองผมยังมีความเชื่อมั่นว่า เก่งนะครับ ชนไม่ต้องอะไรหรอกครับเอาความจริงออกมาเปิดให้ได้นะให้เขาฟังความจริงที่เราพูดไปอย่าให้เขาตัดออกให้เขาฟังเราบ้าง นะครับแค่นั้นนะครับพยานก็ให้เขาฟังพยานเราบ้าง นะแค่นั้นแหละครับมันไม่ต้องมีอะไรมาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่อ่ะมันก็เป็นเหมือนศาลท่านยังสงสัยอยู่ ศาลไม่ได้บอกว่าลุงเป็นผู้กระทำหรอกจริงๆสงสัย ซะส่วนมากคำที่ศาลนะทุกคนก็คงจะพอรู้แหละนะครับให้ความสงสัยมันเป็นประโยชน์กับฝ่ายโจทก์มันก็เลยต้องเป็นออกมาแบบนี้ มีความหวังตลอดนะครับอยู่แม้แต่ก่อนจะมานะครับเขาไปศาลกันป้าไปศาลเขานั่งคุยกันนี่แหละครับว่าไปศาลวันนี้นะครับทำไมต้องไปยื่นวันนั้นนะครับยื่นฎีกานะครับมันสุดท้ายแล้วครับศาลให้ขยายเวลาแค่นั้นทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ อยู่กับทนายด้วยนะครับ ทนายทำไมทนายสงกายังต้องอยู่นะครับทนายสงกานะครับก็ ดูข้อมูลนะครับช่วยทนายพินิจนั่นแหละนะครับว่าแบบนี้แบบนี้ทนายพินิจก็พิจารณาอะไรที่ผ่านมาทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนั้นอะไรมาขัดตกบกพร่อง นะ นะครับรอความหวัง นะครับรอความหวัง ผมก็ไปดูคลิปข่าวนะครับจริงๆแล้วเรื่องทนายพินิจผมไม่ได้มองว่ามีอะไรติดลบนะครับไม่มีอะไรติดลบนะครับที่ผ่านมาทำคดีไม่ว่าจะคดีทนายตั้มคดี King Power คดีมันมีหลายคดีที่เขาทำที่ทุกคนไม่ได้ขุดคุยออกมา คดีเกี่ยวกับเด็กคดีคือหลายคดีครับ แล้วก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จซะมากกว่านะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับทนายพินิจ นั่นคือเราพูดไม่ได้นะพี่ราตรีนะครับเราพูดกับศาลอย่างนั้นไม่ได้นะครับ คือเราไม่มีอะไรที่เราจะพูดได้เราแค่ได้น้อมรับนะครับคำตัดสินเข้ามาแค่นั้นนะครับส่วนอื่นๆเขาให้โอกาสเราแก้นะครับ เราต้องมีทนายที่เก่งนะครับแก้เราไม่สามารถไปแก้เองได้ เราไม่รู้นะครับตอนอยู่ในศาล ว่าการสืบพยานเนี่ยนะครับเขาสืบกันยังไงบ้าง ฝั่งเรานะครับไม่ได้เข้าไปตอนเขาสืบพยานฝั่งนั้นฝั่งนั้นไม่ได้เข้ามาตอนสืบพยานฝั่งเรานะก็เป็นอย่างนี้ครับ โปรข้ามปีฝากไว้ด้วยนะครับถึง1 มกรานะครับ อันนี้ผมกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ ถูกต้องนะครับฝากความหวังไว้ที่ทีมทนาย แต่ต้องบอกว่านะครับ ในทีมนี้นะครับมีความกระตือรือร้นมาก นะเท่าที่เราได้สัมผัสเท่าที่ เราได้มานะครับได้เจอ นะครับคนทำงานนะครับกระตือรือร้นนะครับมีความกระตือรือร้นมาก แต่ทำไมไม่ถึงเวลาทำไมไม่โน่นนี่นั่นนะครับนั่นก็มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขายังไม่พร้อมทำไมต้องยื่น จวนเจียนวันสุดท้ายเลย นะครับ ผมก็มีแต่ใจนะครับเข้าไปก็ได้คุยกับป้าเกือบทุกวันนะครับ คุยเรื่องนะครับลุง เรื่องบางคน ก็ว่าป้านะครับว่า เนาะว่าไม่ค่อยห่วงผัวนะครับเขาห่วงจนไม่รู้จะห่วงยังไงแล้วครับ บางคนเราก็อยากให้เห็นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมันพูดไม่ได้ นะครับ แม้แต่เรื่อง ยื่นฎีกาบางคนก็อยากรู้จะยื่นวันไหนก็ยื่นอยากจะรู้เรื่องทนายนะครับ นะผมไปถ่ายรูปคู่กับทนายมาก็ต้องนานแล้วล่ะครับทนายมานะครับก็ได้ฟังได้กินข้าวด้วยกันได้พูดคุยกันนะครับกับทีมนะครับทีมที่ดูแลที่ประสานงานให้ป้า นะครับประสานงานด้วยความจริงใจนะครับไม่ได้เน้นเรื่องเงิน ถ้าท่านได้รู้ว่าเขาช่วยป้านะ ยังไงนะครับท่านจะน้ำตาซึมนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าพูดถึง เขาไม่ได้ทำงานเอาแต่เงินนะครับจริงๆเขาทำงานด้วยใจนะหลายๆคนในทีมงานนะครับ เงินนี่เป็นเรื่องเงินก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับเป็นค่าใช้จ่ายป้าต้องจ่ายอยู่แล้วแต่มันเป็นเรื่องรองนะครับด้านจิตใจมันจะเยอะกว่า